อ้าว หมอดูนี่
จริงด้วย ไปดูดวงกันดีกว่า
อืม พวกเองมาดูดวงด้านไหน
ด้านความสุขครับ
อืม
อ๋อ ตามึงอะ
อ๋อ
ค่าครูค่าครู
อ๋อ
มึงให้เยอะจังวะ
เออใส่ไปเถอะ
อืมเอาล่ะ ข้าถามพวกเองหน่อย ตอบตามความจริงนะ อืม ดื่มเหล้าไหม
ชื่นใจ
ชื่นใจจริงๆเข้มมาก ช้อนอีก
ดื่มครับดื่ม
สูบบุหรี่ไหม
สูบครับ
เที่ยวหญิงไหม
มึง
ตอบ
เย็นนี้ไปเที่ยวไหนดีวะเบื่อเบื่อว่ะ
อืมก็ว่า
ว้า
ว้าว
ว ไปนี่รออะไรล่ะ เที่ยวครับเที่ยวครับ
เที่ยวกันเที่ยวครับเที่ยว
อืม เล่นพนันไหม
เล่นครับ
เล่นครับ
แล้วมีความสุขไหม
มีครับ
มีครับมีครับ
พวกเองก็มีความสุขดีแล้วพวกเองจะมาดูทำไมวะ
มาดูเล่นๆครับ
อืม คราวหน้ามาดูเล่นๆไม่ต้องมาแล้วเว้ย
พวกมันสองคนมาดูดวงนี่หว่า ไปดูด้วยดีกว่า
ไปไหมหมอ
เองอะมาทำอะไร
ผมมาดูดวงเหมือนสองคนเมื่อกี้ครับ
อืม อาครู เดี๋ยวข้าจะถามเองนะ เองอะตอบตามความจริงล่ะ
ครับ
อืม เองดื่มเหล้าไหม
อืม
สูบบุหรี่ไหม
อืม
เที่ยวหญิงไหม
ว้าว ไปดิรออะไรล่ะ
อืม
เล่นการพนันไหม
อืม
คนอย่างเองอะชาตินี้ไม่มีทางมีความสุขหรอกอยู่ไปก็ไร้ค่า ทำไมวันนี้ มีแต่อะไรวะ